ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองสนมพลาน
โรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 5 จัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน
94 คน
คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ภายใต้การบริหารงานของนางอุตรีเชื้อประทุม โรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน ประสบปัญหาในการจัดการเรียนการสอน คือ ครูสอนประจำชั้นทุกสาระการเรียนรู้ ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ตรงตามวิชาเอก และความถนัดของครูเอง ส่งผลให้การถ่ายทอดประสบการณ์สู่ผู้เรียนไม่มีประสิทธิภาพ เกิดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนยังขาดแคลนงบประมาณ สื่อการเรียนการสอน วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่ทันสมัย ที่จะจัดการเรียนการสอนให้ทันโลกเทคโนโลยีในปัจจุบัน ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ในการประเมินระดับต่างๆ ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ โรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน จึงได้เข้าร่วมโครงการ และมีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา และได้จัดโครงการการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้สู่การยกระดับคุณภาพการศึกษาทุกระดับ โดยการใช้สื่อการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ขึ้น การจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนจึงเป็นระบบมากขึ้น ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล โดยคณะครูได้จัดการเรียนการสอน โดยยึดการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เป็นหลักและมีครูคอยช่วยเหลือ ให้คำแนะนำ ส่งผลให้คุณภาพการศึกษาของโรงเรียนมีการพัฒนาขึ้นตามลำดับ โดยมีนสพโมเดล ในการขับเคลื่อนการบริหารการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข วัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน 1. เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนครูที่สอนไม่ตรงวิชาเอก ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 2. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น 3. เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 4. เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนการสอนด้วยสื่อทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างมีประสิทธิภาพ 5. เพื่อให้โรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน มีมาตรฐานเท่าเทียมกับโรงเรียนอื่น 1. ด้านปัจจัยพื้นฐาน 1.1 โรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน ได้จัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียนและห้องเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ DLTV ส่งผลให้ผู้เรียนสนใจในการเรียนรู้มากขึ้น 1.2 โรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน ได้นำช่างมาตรวจสอบระบบและอุปกรณ์รับสัญญาณทางไกล ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ DLTV อยู่เสมอ เพื่อให้พร้อมต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง 1.3 คุณครู100%กำกับดูแลให้ผู้เรียนร่วมกิจกรรมการเรียนรู้พร้อมครูปลายทาง ช่วยเหลือ แนะนำ และตอบคำถามในเนื้อหาสาระที่ผู้เรียนไม่เข้าใจ หรือเข้าใจคลาดเคลื่อน ครูและผู้เรียนร่วมกันสรุปสาระสำคัญจากการเรียนรู้ และบันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้ทุกครั้ง 1.4 นักเรียน100%มีส่วนร่วมในการบำรุงรักษาอุปกรณ์ มีความเข้าใจวิธีการเรียนรู้ และลงมือปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นตอน เข้าเรียนตรงเวลา มีความตั้งใจเรียน ซื่อสัตย์และหมั่นเพียร ค้นคว้าทบทวนบทเรียนจากแหล่งข้อมูลต่างๆอยู่เสมอ 2. ด้านการจัดการเรียนรู้ 2.1 โรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน ได้จัดสภาพห้องเรียนที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ DLTV ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ให้มากที่สุด 2.2 คุณครูประจำชั้นแต่ละห้อง มีการเตรียมการสอนล่วงหน้าอยู่เสมอ เช่น การศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อและใบงานอย่างละเอียด รวมทั้งดูวิดีโอการสอนล่วงหน้า เป็นต้น 2.3 คุณครูโรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน เอาใจใส่กำกับดูแลช่วยเหลือแนะนำนักเรียน ให้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้อย่างใกล้ชิด กรณีนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจ คุณครูก็จะเข้าไปอธิบายเสริมให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น 2.4 เมื่อจบเนื้อหาในแต่ละคาบ คุณครูและนักเรียนจะร่วมกันสรุปสาระสำคัญ หลังจากกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดลงทุกครั้ง 2.5 คุณครูมีการวัดและประเมินผลระหว่าง และหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ หลังการเรียนการสอนโดยใช้ใบงานดังนี้ 2.6 คุณครูมีการจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริม ช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุวัตถุประสงค์การเรียนรู้ หรือให้ความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียน 3. ด้านการบริหารจัดการ 3.1 คุณครูมีการวางแผนการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม และอำนวยความสะดวกให้การจัดการเรียนการสอน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง 3.2 คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหาด้านต่างๆ ของการจัดการเรียนรู้ และวางแผนการเรียนรู้ ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ระบบและวิธีการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง สามารถนำไปปฏิบัติได้ มีการสร้างความเข้าใจและขอความร่วมมือ ในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ให้ประสบความสำเร็จ 3.3 โรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน ได้รับการสนับสนุนโทรทัศน์ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 5 3.4 โรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน มีโทรทัศน์ที่สามารถอำนวยความสะดวก ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV 3.5 โรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผล และพัฒนาครูเพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอน โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม อย่างมีประสิทธิภาพอยู่เสมอ 4. ด้านคุณภาพผู้เรียน 4.1 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา ตารางที่ 1 แสดงจำนวนนักเรียนที่มีผลการเรียนเฉลี่ยรวม ตามหลักสูตรสถานศึกษาระดับ 3 ขึ้นไป ตามเกณฑ์การวัดประเมินผลของสถานศึกษา 4.2 คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ตารางที่ 2 แสดงจำนวนนักเรียนที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรในระดับดีขึ้นไป 4.3 การอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ตารางที่ 3 แสดงจำนวนนักเรียนที่มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสารและการคิดคำนวณ ตามหลักสูตรในระดับดีขึ้นไป 4.4 ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่าน DLTV ด้วยตนเอง กระตือรือร้นต่อการเรียน และเข้าเรียนได้ตรงตามตารางการเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 ตารางที่ 4 แสดงจำนวนนักเรียนที่สามารถเรียนรู้ผ่าน DLTV ด้วยตนเอง กระตือรือร้นต่อการเรียน และเข้าเรียนได้ตรงตามตารางการเรียน 4.5 นักเรียนมีพฤติกรรมในการใช้และช่วยดูแลรักษาอุปกรณ์ DLTV ในการเรียนได้อย่างปลอดภัย คิดเป็นร้อยละ 100 การดำเนินงานตามกิจกรรม นสพ คือ น คือ นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน ปีการศึกษา 2567 จำนวน 97 คน ได้เรียนด้วยระบบทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ครบทุกคน ส คือ นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้โดยระบบทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV อย่างมีความสุข จากการสร้างแบบฝึกทักษะการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV พัฒนาสื่อการเรียนการสอน พ คือ นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน ได้เรียนรู้บนพื้นฐานของความพอเพียง โดยการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินการ ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์ 1. การแก้ปัญหาขาดแคลนครูที่สอนไม่ตรงวิชาเอก ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ครูโรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน สามารถจัดการเรียนการสอนประจำชั้นได้ทุกกลุ่มสาระการเรียน โดยตามโรงเรียนต้นทางได้ 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น 3. ผลพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 4. ครูสามารถจัดการเรียนการสอนด้วยสื่อทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างมีประสิทธิภาพ ครูโรงเรียนบ้านหนองสนมพะลาน สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีขั้นตอนคือ วิเคราะห์หลักสูตร จัดทำโครงสร้างรายวิชา กำหนดการสอน แผนการสอน วัดผลประเมินผล 5. โรงเรียนบ้านหนองสนมพะลานมีมาตรฐานเท่าเทียมกับโรงเรียนอื่น โรงเรียนได้ผ่านการประกันคุณภาพภายนอก ผลการประเมิน SAR ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 การศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ขอบคุณที่รับชมค่ะ